ครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะ ทำการลอกคิ้วนะครับลอกคิ้วนะครับที่เราต้องการจะติดเทปเข้าไปใหม่นะครับโดยใช้หลายวิธีนะครับบางคนก็จะใช้มือนะครับใช้มือลอกไปเรื่อยๆนะครับบางคนก็จะใช้ เชือกนะครับแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเส้นเอ็นเส้นด้ายนะครับของผมจะใช้ไนล่อนนะครับ ก็ เอามาตรงนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยๆ เลื่อน ไปเรื่อยๆครับ เลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสุด ครับจากนั้นนะครับมันก็จะมีคราบกาวเหลือนะครับติดที่ คิ้วรถนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ตรงคิ้วด้วยนะครับ เราก็จะมีน้ำยานะครับมาทาแล้วก็เช็ดถูให้ออกก่อนนะครับก่อนที่จะติด กาวตัวใหม่เข้าไปนะครับผม ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงมา รับชมกันเลยครับ ครับจากนั้นนะครับก็จะเอาน้ำยา Stay Clean นะครับ ฝาสีฟ้า ขวดสีขาวนะครับ Stay Clean นะครับมาทานะครับ มาทาตาม รอยที่มันเป็นพลาสติกนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ อาจจะไม่ถูกต้องนะครับแล้วแต่ใครจะประยุกต์ใช้อะไรยังไงดูนะครับแต่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันน่าจะได้ผลนะครับก็เลยลองใช้ นะครับ เราทาสเตย์คลีนนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งจากนั้นเราก็หา ตัวมาลอกนะครับผม เหมือนเดิมครับเราก็จะไปทำที่ ตรง ประตูรถเราเหมือนกันนะครับ นะครับ เราก็จะ ติดอย่างนี้นะครับทิ้งไว้สัก ประมาณ 10-15 นาที มาดูว่ามันจะ work ไหมนะครับ เพราะว่าที่ผมทำนี่ก็คือ ทำไปด้วยทดลองไปด้วยให้ท่านผู้ ชม เห็นไปด้วยกันเลยนะครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะดีนะครับ ทีนี้เราก็ทิ้งไว้สัก 10-15 นาที แล้วก็ค่อยมาลอกกันอีกทีนะครับ ดูซิว่ากาวมันจะออกง่ายไหมนะครับ ครับเมื่อผ่านไปสัก 10-15 นาทีก็ลองหาอุปกรณ์นะครับ อาจจะเป็นการ์ดแข็งๆนะครับ หรืออาจจะเป็นไม้ บรรทัดก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะใช้ไม้บรรทัดนะครับ เพราะว่าการ์ดหาไม่เจอนะครับ ก็ ล่อนได้ง่ายนะครับ เราก็จะค่อยๆนะครับ ค่อยๆเลาะไปคนท่านอื่นนะครับ ท่านผู้ชมท่านอื่นอาจจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้นะครับ หรืออะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับผมแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยเฉพาะหน้านะครับ ก็เลยได้ไม้บรรทัดมานะครับผมเราก็จะค่อยๆเลาะนะครับ ไปตั้งแต่ ต้นทางนะครับจนถึงสุดเลยนะครับ คิ้วนะครับ จนเสร็จนะครับ โอเคครับผม ครับหลังจากที่เอาไม้บรรทัดนะครับแซะคราบกาวออกมาแล้วนะครับ ถ้าเรายังเห็นว่ามันยังไม่เรียบร้อยนะครับยังมีคราบกาวเหลืออยู่ ก็อาจจะเอาสเตคลีนน้ำยาลงอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้ดีๆนะครับ ให้คราบมันหายหมดเลยนะครับ ก็ทำการติดคิ้ว เป็นขั้นตอนต่อไปครับ ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาด คิ้วรถแล้วก็คิ้วตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาเทปนะครับ 3M นะครับ เป็นเทปแดงนะครับ ที่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ซื้อจาก Shopee นะครับ ผมจะมีรหัส 4229 นะครับเขาว่าดีนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ ถ้ามี 3M ขึ้นมาก็ น่าจะนะครับ น่าจะแท้นะครับ ว่านะครับ ต้องลองดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พร้อมแล้วเราก็จะไปติดกันเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนการติดนะครับ เราก็จะทำการลอกตรงปลายนี้ออกนะครับ ตรงปลายนี้ออกนิดหน่อยนะครับด้านซ้ายนะครับ ก็คือทำการลอกแถบกาวออกไม่ต้องลอกหมดนะครับ ลอกเฉพาะปลายบริเวณนี้นะครับผม ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ เราก็จะทำการลอก ตรงปลายนี้ออกนะครับ แล้วก็ลอกตรงปลายนี้ออก เราจะไม่ลอกหมดนะครับ เราจะเอาไว้เผื่อ ลอกหลังจากที่เล็งไว้แล้วนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะไปทำการแปะที่ รถนะครับ ต้องมั่นใจนะครับว่า ขอบประตูนะครับทำสะอาดแล้วนะครับ สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการลอกเทปกาวที่เหลือให้ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทำการกดให้แน่นนะครับ ครับท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะไม่เนียนเท่ากับช่างที่อู่นะครับ ก็พอแก้ไขได้นะครับ เราก็ ราคาประหยัดด้วยนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ ให้ร้านทำให้นะครับ เทปกาวนะครับที่ผมซื้อ 3M มานะครับ รหัส 4229 นี่ราคา 90 ประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ จาก Shopee ได้ส่วนลดก็อยู่ที่ประมาณ 90 บาทนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจว่าจะทนก็กดลงไปแน่นๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับถ้าหากท่านใดมีความรู้หรือต้องการจะมีความคิดเห็นเม้นแนะนำนะครับที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเพราะเป็นมือใหม่หัดทำจริงๆครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ